ยินดีต้อนรับกลับสู่ AutoMaster วันนี้เราจะพาคุณไปสู่เรื่องราวที่ทำให้ทั้งโลกต้องสั่นสะเทือน เพราะในปี สองพันยี่สิบห้า ประเทศไทยได้เปิดเผยอาวุธลับของกองทัพบกที่โลกภายนอกไม่เคยเห็นมาก่อน และการเปิดเผยครั้งนี้กำลังกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในสมดุลกำลังของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาหลายฝ่ายยังคงมองว่าไทยเป็นเพียงประเทศที่มีศักยภาพด้านเศรษฐกิจ แต่ไม่ใช่ผู้นำด้านนวัตกรรมทางทหาร กระทั่งวันนี้ภาพลักษณ์นั้นเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง การแสดงแสนยานุภาพในปีนี้ไม่ได้เป็นแค่การโชว์อาวุธ แต่เป็นการส่งสารเชิงยุทธศาสตร์ถึงนานาประเทศว่า ไทยพร้อมจะปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของตนด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย การพัฒนาอาวุธของไทยไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่เป็นผลลัพธ์ขององค์การลงทุนอย่างต่อเนื่องตลอดทศวรรษที่ผ่านมา หลายประเทศเชื่อว่าข้อจำกัดด้านงบประมาณจะเป็นอุปสรรคสำคัญ แต่การเปิดเผยอาวุธรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นว่าไทยได้ก้าวกระโดดอย่างน่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นรถถังหลักยุคใหม่ระบบจรวดนำวิถีโดรนจุดเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง โดรนติดอาวุธที่สามารถปฏิบัติการเป็นฝูง หรือแม้กระทั่งปืนซุ่มยิงที่ออกแบบมาเพื่อความแม่นยำระยะไกล ทุกระบบเหล่านี้สะท้อนความสามารถที่แท้จริงของกองทัพไทยที่พร้อมก้าวเข้าสู่สมรภูมิอนาคต งานเปิดตัวเริ่มจากพิธีสวนสนามกลางกรุงเทพมหานคร ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยคือฉากหลังสำคัญ รถถังใหม่วิ่งเรียงแถวอย่างสง่างามเหนือถนน ขณะที่ด้านบนโดรนและเฮลิคอปเตอร์บินแสดงยุทธวิธีประสานงาน เสียงโห่ร้องจากประชาชนที่ยืนดูเต็มสองฝั่งถนนดังไปทั่วเมือง แต่สิ่งที่ทำให้ทั่วโลกตื่นตะลึงไม่ใช่แค่การสวนสนาม แต่คือการสาธิตจริงที่ตามมา รถถังหลักรุ่นใหม่ของกองทัพบกไทยถูกออกแบบด้วยกรอบผสมชนิดพิเศษที่สามารถต้านทานอาวุธต่อต้านรถถังสมัยใหม่ได้อย่างน่าประทับใจ ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ติดตั้งระบบเล็งอัจฉริยะที่สามารถโจมตีเป้าหมายเคลื่อนที่ได้แม่นยำ รวมถึงโดรนบินต่ำที่พยายามหลบหลีกการตรวจจับก็ยังถูกทำลายอย่างเฉียบพลัน จุดเด่นอีกประการคือความคล่องตัว รถถังสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงปีนขึ้นเนินชัน ข้ามแม่น้ำโคลนและเข้าสู่พื้นที่ทุรกันดารได้โดยไม่มีปัญหา สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้สังเกตการณ์ต่างประเทศ โดยเฉพาะกัมพูชาและเมียนมาแสดงความกังวลอย่างชัดเจน เมื่อเปรียบเทียบกับรถถังตะวันตกอย่างลีโอพาร์ดสองหรืออาแบรมของสหรัฐรถถังไทยอาจยังไม่ถึงจุดสูงสุดในทุกด้าน แต่สิ่งที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญทึ่งก็คือ ราคา รถถังหนึ่งคันมีมูลค่าเพียง สามถึงสี่ ล้านดอลลาร์ ซึ่งถูกกว่ารถถังตะวันตกที่มักจะเกิน เก้า ล้านดอลลาร์ต่อคันความคุ้มค่านี้ทำให้ไทยสามารถจัดหาได้มากกว่า และยังคงเหลืองบสำหรับฝึกและบำรุงรักษา นอกจากรถถังโดรนยุทธวิธีรุ่นใหม่ก็ได้รับการเปิดตัวเช่นกัน โดรนเหล่านี้ไม่ได้ทำหน้าที่แค่สอดแนม แต่ยังบรรทุกอาวุธโจมตีเข้าร่วมสงครามอิเล็กทรอนิกส์และประสานงานเป็นฝูงเพื่อทำลายแนวป้องกันของศัตรู การสาธิตแสดงให้เห็นว่าเมื่อศัตรูใช้ระบบต่อต้าน โดรนสามารถเปลี่ยนเส้นทางบินด้วย เอ ไอ ที่ติดตั้งไว้ทำให้ศัตรูรับมือได้ยากราคาของโดรนโจมตีเหล่านี้ก็ไม่สูงเกินไป อยู่ในช่วง หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อเครื่องถูกกว่ารุ่นตะวันตกหลายเท่าแต่ประสิทธิภาพยังคงแข็งแกร่ง ทหารราบไทยยังได้รับการปรับปรุงยุทโธปกรณ์ ปืนเล็กยาวแบบใหม่ติดกล้องเล็งความร้อน เกราะกันกระสุนที่เบาและทนทานและอุปกรณ์สื่อสารเข้ารหัสปืนซุ่มยิงรุ่นใหม่ที่เปิดตัวสามารถยิงได้ไกลเกิน สองพัน เมตร และมีความแม่นยำที่ไม่แพ้รุ่นจากตะวันตก แต่ราคากลับถูกกว่าครึ่งนั่นหมายความว่ากองทัพสามารถจัดหาให้กับหน่วยรบพิเศษและทหารประจำการได้จำนวนมากโดยไม่ต้องแบกภาระงบประมาณหนักเกินไป ระบบปืนใหญ่จรวดก็สร้างความประทับใจอย่างมาก ไทยนำเสนอแท่นยิงจรวดหลายลำกล้องที่สามารถยิงได้ไกลถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายลึกเข้าไปในดินแดนฝ่ายตรงข้าม สิ่งนี้ทำให้ไทยไม่ต้องพึ่งพาขีปนาวุธราคาร้อยล้าน แต่ยังมีพลังยิงเชิงยุทธศาสตร์ในต้นทุนที่ถูกกว่าเกือบหนึ่งในสามเมื่อเทียบกับของตะวันตก อีกด้านที่ทำให้โลกตกตะลึงคือขีดความสามารถด้านไซเบอร์และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ กองทัพไทยสาธิตการตัดสัญญาณโดรนศัตรู การรบกวนการสื่อสารและแม้แต่การแทรกแซงระบบควบคุม ยู เอ วี ของฝ่ายตรงข้ามความสามารถเช่นนี้ก่อนหน้านี้ถูกมองว่าเป็นของมหาอำนาจเท่านั้น แต่วันนี้ไทยได้พิสูจน์แล้วว่าตนเองก้าวเข้าสู่สนามเดียวกัน ในมุมเศรษฐกิจการเปิดเผยครั้งนี้สร้างความตะลึงมากพอๆกับประสิทธิภาพ เพราะแม้อาวุธเหล่านี้อาจไม่ดีที่สุดในโลก แต่ความคุ้มค่าในด้านราคาและประสิทธิภาพกลับเหนือชั้น ไทยสามารถจัดหาอาวุธที่มีสมรรถนะถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรุ่นชั้นนำแต่ราคากลับถูกกว่า สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีงบเพียงพอสำหรับจำนวนมากขึ้นและฝึกฝนกำลังพลได้ทั่วถึง ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดในสงครามยุคใหม่ การตอบสนองจากนานาชาติหลากหลายบางประเทศพันธมิตรอย่างสหรัฐอเมริกามองว่านี่เป็นสัญญาณบวกที่ไทยกำลังเข้มแข็งขึ้นเพื่อรักษาความมั่นคงในภูมิภาค แต่จีนจับตาด้วยความระมัดระวัง เพราะกองทัพไทยที่แข็งแกร่งย่อมทำให้สมดุลภูมิภาคเปลี่ยนแปลง ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ลาวและมาเลเซียก็ไม่อาจละสายตา ภายในประเทศการแสดงแสนยานุภาพสร้างความภาคภูมิใจให้กับประชาชน ชาวไทยมองกองทัพไม่ใช่แค่กำลังป้องกันชายแดน แต่คือสัญลักษณ์ของความมั่นคงและความก้าวหน้า อย่างไรก็ตามก็มีเสียงวิจารณ์ว่าการทุ่มงบประมาณมหาศาลนี้อาจส่งผลต่อการพัฒนาด้านอื่น เช่นการศึกษาและสาธารณสุขฝ่ายสนับสนุนตอบโต้ว่าการป้องกันประเทศที่มั่นคงคือรากฐานสำคัญขององค์การพัฒนาทุกด้าน ราคาของระบบอาวุธใหม่กลายเป็นประเด็นร้อน รถถังในราคา สามถึงสี่ ล้านดอลลาร์ต่อคันโดรนในราคาต่ำกว่า สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ปืนซุ่มยิงที่ถูกกว่าครึ่ง และระบบจรวดหลายลำกล้องที่มีราคาหนึ่งในสามของตะวันตก ทั้งหมดนี้ทำให้ไทยสามารถสร้างกำลังทางทหารที่แข็งแกร่งได้โดยไม่ทำให้เศรษฐกิจล่มสลาย ผู้เชี่ยวชาญที่เข้าร่วมการสาธิตให้ความเห็นว่า แม้อาวุธไทยอาจยังไม่เทียบเท่ารุ่นสูงสุดของ เอ็น เอ ที โอ หรือจีนในทุกด้านแต่ความน่าเชื่อถือและต้นทุนที่สมเหตุสมผลทำให้กองทัพไทยเป็นกำลังที่ไม่ควรมองข้าม รถถังอาจยังขาดระบบป้องกันเชิงรุกขั้นสูง แต่ความคล่องตัวและเกราะที่แข็งแรงทำให้มีศักยภาพสูง โดรนอาจไม่บินได้นานเท่ารุ่น เอ็ม คิว เก้า ของสหรัฐแต่การโจมตีเป็นฝูงทำให้มีอานุภาพร้ายแรงไม่แพ้กัน คำถามใหญ่คือไทยจะใช้พลังใหม่นี้อย่างไรจะเป็นพลังเสถียรภาพในภูมิภาคค้ำจุนสันติภาพ หรือจะเป็นชนวนแข่งสะสมอาวุธที่ทำให้สถานการณ์ตึงเครียดมากขึ้น เวลาจะเป็นผู้ให้คำตอบ สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือโลกกำลังสั่นสะเทือนเพราะอาวุธลับของกองทัพไทยไม่ใช่ความลับอีกต่อไป พวกมันถูกเปิดเผยสู่สาธารณะพร้อมทั้งประสิทธิภาพและราคาที่ทำให้ประเทศทั่วโลกต้องหันกลับมามอง ขอบคุณที่ติดตามรับชม AutoMaster อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง คุณคิดว่าอาวุธใหม่ของไทยจะช่วยสร้างสันติภาพด้วยพลัง หรือจะจุดชนวนการแข่งขันทางทหารครั้งใหม่ในภูมิภาค ฝากกดไลค์กดติดตามและรอติดตามคลิปถัดไปที่จะพาไปเจาะลึกเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก